จบข่าวแล้วนะครับ ติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเรื่องฮักหลายมาเลดี้เป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะ สากัจฉายะปัญญาเวทิตัพพา ปัญญาพึงรู้ได้ด้วยการสนทนา
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปดูการเริ่มเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนนะครับที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เพื่อต้อนรับปีกระต่ายในหลายเมืองของประเทศจีนนะครับมีทั้งการแสดงพลุสุดตระการตา รวมไปถึงการแสดงโคมไฟรูปทรงต่างๆนะครับมีทั้งดอกไม้สัตว์และเทคโนโลยีอวกาศของจีน นอกจากนี้ก็ยังมีการแสดงศิลปะและวัฒนธรรมจีนอีกด้วย ลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่ออกมาแล้วรู้สึก ฟรีนะคะ